ฉันก็ไม่ได้ว่า แล้วพอมันพูดอีกท่านก็เลยว่าไอ้วุฒิ มึงเป็นอะไรมึงจะเสียจิตแล้วหรือไง
เสียจิต
เออมึงจะเสียจิตหรือมึงจะบ้าแล้วแล้วกะเพราต้นเดียวเนี่ยกูจะเอาไปไหนกะเพราวันเดียวมันก็ตาย
จ้ะ
แล้วก็กูน่าจะอยู่ไปได้แค่ไหน ก็เดี๋ยวกูตายมึงก็เอากันไปเถอะทีเนี้ย
พอสวนไปแบบนั้นเขาทำยังไงครับยาย
เข้า อันนี้พูดได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ กระซิบกระซิบดิกระซิบกระซิบเบา
เขาบอกว่าตีนกูเงียบๆไหมเดี๋ยวกูจะตีนตีนเขาบอกว่าเดี๋ยวตีนกูเนี่ยกูจะตกน้ำ
อะไรนะ เอาโอเคพูดได้อันนี้พูดได้เขาพูดว่าไงนะอ่ะ
อ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยมึงเห็นตีนกูไหม
เออเห็นตีนกูไหม
อีวุ้นอีวุ้นมึงเห็นตีนกูไหม
เออ
ลูกไผ่นะ
เออ
เนี่ยตีนกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปตบน้ามึง
เดี๋ยวตีนไปตบหน้ามึง
เออ
อ่า
จะเอาตีนมาตบนะ
โอเค
เออ
อืม
อืม
ทางเราก็เลยเป็นหลานใช่ไหมก็สงสาร
ใช่จ้ะ
ก็ต้องเข้าไปดูแลนี่จะร้องอะนะ
ใช่
อืม
ทำไมอ่ะทำไมจะร้องอะ
พูดไม่ออก
ทำไมถึงทำไมถึงพูดไม่ออกไหนบอกที่
เออ คิดถึง
ไม่ไม่ถามวิภาถามถามถามหลานเนี่ยทำไมถึงพูดไม่ออก
ก็เขาอยู่คนเดียวหัวเดียวอะ
น่าสงสารใช่ไหม ไม่มีลูกดูแลทั้งทั้งที่ลูกก็อยู่ข้างๆแต่ไม่ลูกไม่ดู แถมยังด่า โอ้โห
บางวันก็กินข้าวกับเกลือ บางวันก็กินข้าวกับน้ำปลา
ใคร
ถามดูทีเนี้ย
จริงหรือเปล่าเนี่ยวิภา
จริง
กินข้าวกับเกลือ
ใช่
ทำไมล่ะแม่ ผมก็แม่กับยายนะเอาพูดไปอย่างเงี้ย
รถก็ขี่ไม่เป็น
อะไรนะ
มอไซค์ก็ขับไม่เป็นเดินก็ไม่ไหว
ขี่ไม่เป็นดีแล้วขี่เป็นก็ขี่ไม่ได้แล้วตอนนี้เก้าสิบกว่าแต่ประเด็นคือกินข้าวกับเกลือ ทำไมอ่ะ
บางทีเขาก็บอกบางทีเขาก็ไม่ได้บอก
อ้าวโอเค เบรกก่อนนะพักสักครู่หนึ่ง แม่ ผมขออนุญาตอย่างนะ ช่วงหน้าผมขอเอาลูกแม่คือในวุฒิเนี่ยมานั่งเลยได้ไหมกับสะใภ้เขา นะเชื่อผม นะจ้านะอนุญาตนะผมให้เขามานั่งแล้วเดี๋ยวจะคุยกับเขาเลยว่ามันเกิดอะไร
จะท่านไม่พูดนะ
ไม่พูดกับเขานะ
จะแต่ท่านก็จะนั่งฟัง
นั่งฟังพูดกับผมคนเดียว
จ้ะ
ถือว่าผมเป็นลูกคนหนึ่ง
จ้ะ
พูดกับผมได้
จ้ะ
ดีไหม
ดี
ไหนเรียกลูกหนุ่มสิ
จ้ะ
ลูกหนุ่มสิ
เรียกหนูลูก
เออ เดี๋ยวทำอย่างนี้ให้ให้ลูกเห็นนะ
จ้ะ
อ่ะทำอีกทีดิ
หนูลูกจะทิ้งแม่นะลูกนะ
<laughs> ไม่ทิ้งแม่หรอกอ่านะ
เออ
ผมพวกกะเพราเนี่ยแม่ปลูกกะเพราเขามาอย่างเงี้ยเที่ยวงัวคนงัวมากินงัวมาอะไรก็ ด่าเขาด่า เขา
เออ
แล้วก็แบบคนก่อนได้เป็นไก่ด่าเอไก่เซฟอะแล้วผมว่า
ใครเคยเอ๋ใครแสบกัน
ก็คนเมื่อก่อนเขาด่าด่าสองคนอะชื่อเอกับชื่อเซฟอะ
คนเลี้ยงงัว
เอ๋กับแสบเลี้ยงวัว
เลี้ยงงัวแล้วก็มา
เลี้ยงวัวแล้ววัวมาโดนต้นกะเพราเขา
มาโดนต้นต้นมันต้นอะไรเขา
เออเขาด่า
เขาด่าเขาไปเรียกด่าไอ้สองคนนะลูกคนลูกตาแซนกับลูกไอ้นูน
เออ อ่า ไม่เป็นไรไอ้ด่าคนอื่นไม่เกี่ยวเอาเรื่องเรานี่แหละเอา
เออแล้วก็
เอาเรื่องวันนั้น
เรื่องเรา
ไอ้เรื่องผมผมก็ว่าแม่เนี่ยมาปลูกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพองัวเขามาเที่ยวมาอะไรแกก็ด่า
อืม
แกก็ด่าให้ก็
เออแล้วไง
ผมแล้วผมพูดเนี่ยพูดจริงแล้วเขาก็ด่าผมมาเป็นชุดเลยด่าไอ้นายเจ้าที่ไอ้นายเจ้ามึงนี่ทิ้งมึงมากเกิด
โอ้โหสาธุเลยกูเลี้ยงลูกมาจนป้านนี้กูไม่เคยด่า
เอ้ย ไม่ต้อง
เขาบอกว่าไม่อาวุธ
ลูกแบบนั้นเลยสาธุ
เขาไม่เคยด่าลูกอย่างนั้น
ไม่เคย
เออ
เนี่ยเขาบอกนะ
เลยจริงๆ
ให้ฟ้าผ่า
เออ
อืม
นะย่า
อืม
เออ
ถ้าย่าพูดอย่างเงี้ยฟ้าผ่าได้นะ
เออไม่เคยเลยสาธุถ้าพวกมึงแกล้งหมดเท็จมาว่ามึงไม่รับผิดชอบเรื่องที่มึงพูดเรื่องที่มึงทำข้อให้มึงมีอันเป็นไปข้อให้มึงรถชนตายข้อให้มึงตายที่ไม่ดีข้อให้
เออ
ดู
อ่ะ
มึงมี
ที่ขนาดนี้
หนูขอ
สาธุเลยนะ
แกงขนาดนี้
สาธุถ้าหนูไม่
อืม
สาธุ
ครอบครัวหนูไม่เป็นอย่างที่เขาว่าขอให้
จ้า
ไม่ไม่รับหรอก
ย้อนกลับไปหาเขา
เดี๋ยวนะใจเย็นๆไม่แต่นี่ก็แม่นี่ก็ย่าแล้วนะ
มึง มึง
ใช่ค่ะ
นี่ก็แม่คุณนะ
มึงไม่รับความผิดเลย
ฮะ
มันไม่รับความผิดเลยคุณฉันแก้แล้วฉันไม่ตอแล แล้วฉันไม่เอาเรื่องหมดเท็จมาพูด ถามคนบ้านไกลกันเคียงไอ้เรื่องว่างัวกินโน้นกินเนี้ยไปเอามาพูดทำไมนะมันเรื่องของชาวบ้าน
อืม เออ
เรื่องของคนอื่น
เรื่องคนอื่น
เออเรื่องคนอื่น
เอาเรื่องที่ด่ากูเนี่ยแหละ
ถ้าเอาเรื่องที่ด่าสิเอา
เอาเรื่องวันนั้นดีป่ะ
เออ
เรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้านมาพูดลบเลือนทำไม
อ่าเอาโอเคอ่ะไม่ต้องพูดเรื่องชาวบ้านเอาเรื่องนี้แหละเรื่องนี้
เออ เออ
เอาเรื่องที่
เออ
เออเอาเรื่องที่
กะเพราดีป่ะ
เอาเรื่องกะเพรา
เออ
จบเรื่องเดียวจบ
ดีกว่าเอา
เออ
เรื่องเดียวจบนะเอายังไง
จ้ะ
เออ
เรื่องกะเพราเอาแม่ฟังเขานะจ๊ะ
เออ
จ้า
อ่านี่ลูกหนุ่มไหม
จ้าลูกหนุ่มอ่าลูกหนุ่มอ่ะ
ลูกหนุ่มนะเออเอาฟังลูกหนุ่มก่อนนะ
จ้า
เอาเชิญน้องปายฟังนะ
เออ
น้องปายก็
อ้าว
เอาเชิญ
อืม
ยายคนนี้พอนายวุฒิพูดว่า
นี่แต่เขาเป็นแม่เรานะ
แม่ก็จริงแต่เขาไม่ได้นับฉันเป็นลูกกระไผ่
อืม
เขาไม่ได้นับ
เออ
อืม
เลยต้องได้กระตาวุธปุ๊บ
เอา เอาพี่น้องทั้งหลายอยู่ใน
เข้าได้ฉันเสียเสียหายหาย
เขาไม่ชอบลูกสะใภ้คนนี้
อยู่อยู่ในสตู
จ้าเขาได้ยายโคตรยายปราณ
อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแม่ให้เขาพูดก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยพูดโอเคไหมตามนั้นนะอ่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เขาด่าฉันนะนะ
เขาไม่รักเรา
จ้า
เราทำอะไรผิดก็ถึงไม่รักเรา
ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะได้กระตาวุธปุ๊บทอดปลาหมึก ห้าวไม้ อ้าวเราก็ทอดใหม่
ทอดปลาหมึกให้กินก็บอกว่าไม่
จ้ะ
ทำให้กินก็บอกไม่
จ้ะ
อ่า
แล้วก็พอนั้นพอตั้งน้ำมันร้อนฉันก็เอาหมึกใส่ก็กลับทางโน้นก็เอาขึ้น
เออ
ห้าว่าไม่สุก
บอกไม่สุกอีก
ต้องได้ก็มาใหม่ๆเลยอ่ะ
ตั้งแต่ได้แรกๆเลย
จ้ะ
เขาไม่ชอบคนนี้
เขาไม่ชอบจ้ะ
ทำยังไงก็ไม่ชอบแล้วยังไงต่ออ่ะว่าไป
เขาก็ด่า
อ่า
ด่าขึ้นโคตรขึ้นปราณด่าสารพัดที่เขาจะด่าขึ้นโคตรขึ้นปราณฉันจ้ะ
ด่าเลยนะ ขึ้นโคตรขึ้นปราณ
โคตรมึงเล่ามึงปราณมึงเป็นแบบนี้เอง นานเน่ต้องได้กันมาแหละ
ฮะ ปราณคืออะไร
น่าจะเป็นหมายถึงด่า
ไป
เหมือนโคตรเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึง โคตร
โคตรเงาท่านเนี้ย
อ๋อโคตรโคตรเข้าใจโคตรง่ายเข้าใจแต่ปราณคืออะไร
คือมันเขาเปรียบเปยว่าโคตรเงาปราณเล่ามึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปรียบเปรย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามนั้นยังไงต่อยังไงต่อ
อ๋อ
แล้วเขาก็ด่าเรื่อยๆมาบางบางทีฉันก็ทนไม่ไหวฉันก็เที่ยงถ้าทนได้ฉันก็ทน
เออ
อ่าแล้วก็มายันเรื่องกะเพราเนี่ย
อ่ะ
นายวุฒิว่าแม่ไม่น่าปลูกมางี้หรอกเดี๋ยวงัวก็มากินหญ้า เดี๋ยวไปเที่ยวกัดมั้งอะไรก็แม่ก็ด่าเข้า ทำไมไอ้วุฒิมึงจะตายตรงนี้ไงเขาออกมานะ
ไอ้วุฒิจะตายตรงนี้เหรอเออ
เออ นี่มันที่กูนะ มึงมีที่มาหรือ
แต่เขาแบ่งมาให้เนี่ย
สื่อเข้าตรงนั้นนะสื่อสื่อสื่อไอ้ปะลูกทั้งพี่
ทีนี้ก็
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือที่แปลงเนี้ยมันเป็นที่ของเขามาก่อนถูกไหม
ชาย ที่พ่อที่พ่อ
ของแม่ ที่พ่อ
ครับ
อ้าวแต่พ่อตายไปก่อน
พ่อตายก่อนผมละผมละเลิกหลังกับพ่อมาคุดต่อคุดอะไรกับพ่อมา
เพราะ เออ
แล้วก็พ่อพ่อน่ะฉีแบ่งให้ผมแล้วก็พี่ชายนั่นแหละผมแล้วผมน้องมาซื้อพี่ซื้อร้านชายอีกอีกตรงที่ว่าอยู่น่ะ
เออ
ที่ว่าดงกะเพราอะ
อืม คือสุดท้ายเนี่ยสองคนก็ต้องอยู่ใกล้กันจนได้ถูกไหม
จ้า
มันไปไหนกันไม่ได้ถูกไหม
ก็ให้ผมอยู่นั้นอย่าให้ผม
จ้า
ใช่ค่ะ
ไปไหน
อ่าเหมือนกันนี่ก็ไปไหนไม่ได้ถูกไหมเออ
จ้า ที่ก็อยู่ติดกัน
อ่ะเดี๋ยวฟังข้อกฎหมายน้องปลาย ยังไงพูดสิ
คือ คือตามหลักแล้วนะคะทุกคนคือ จากที่ฟังเนี่ยจากข้อเท็จจริงที่ฟังตอนนี้คือมีการด่าตอบเถียงกันโต้ตอบกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วทั้งคู่อ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องทุกข์เลยเพราะว่า
ค่ะ
จ้า
ถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยในคำกฎหมายแปลว่าทั้งคู่มีส่วนในการร่วมกันกระทำความผิดในครั้งนี้ในการด่ากันครั้งนี้
ค่ะ
อืม
คือด่าตอบกันไปตอบกันมามันเหมือนการทะเลาะวิวาทอะค่ะ
จ้า
ซึ่งจริงๆทั้งสองคนอะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนนี้ในทางแพ่งได้ด้วยเพราะว่าถือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นข้อกฎหมายแต่ว่าทางเนี้ยอะ
เดี๋ยวจะฟังเขาก่อน
นอกเหนือจากข้อกฎหมายในฐานะที่เราเป็นลูกและเห็นว่าคุณยายอายุเยอะแล้วตรงเนี้ยค่ะหนูคิดว่าในส่วนตัวนะหนูคิดว่าเรื่องอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ไม่ควรที่จะเก็บมาให้มีปัญหากันต่อไป
จ้า
ค่ะ
อะไรผ่านกันได้ก็ปล่อยให้ผ่านเพราะเขาอายุเยอะแล้วอีกอย่างเห็นเขาอยู่คนเดียว ยังไงถ้าเขาเป็นอะไรมาก็ต้องมีลูกหลานนี่แหละค่ะต้องคอยไปช่วยเหลือเขาอ่ะดังนั้นคนแก่ก็อาจจะมีบ้างอารมณ์ร้อนหรืออะไรเงี้ยเราเป็นลูกหลานบางทีก็ปล่อยผ่านได้ไหมล่ะอย่าไปถือโทษโกรธกันขนาดนั้นเลยเพราะว่าเนี่ยที่เป็นวันนี้คือจริงๆมันไม่ได้มีความอะไรที่มันร้ายแรงกันเลย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะจริงๆมันจบกันได้ถ้าเราแค่ปล่อยวางกันอะ
ใช่ค่ะ
คุณยายเขาก็แก่อยู่ได้อีกไม่นานหรอกค่ะใช่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะขอขอพี่ขอขอโทษจริงๆเลยนะ
ค่ะ
อ่านแล้วทนไม่ได้
<laughs>
พูดตั้งนานไม่มีใครชมพอปายพูดนางฟ้าพูดดี พูดตั้งนาน
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่อะไรแม่มองอะไร แม่มองอะไรจ๊ะ ฮะ แม่มองอะไรเดี๋ยวเอาทนายปายพูดต่อ
อยากอยากพูด
อ่ะ
โอเค
พูดไปทนาย
ค่ะแล้วส่วนของที่ดินนะคะอันเนี้ยต้องให้ความรู้นิดนึงว่าอันเนี้ยเราอะทางกฎหมายเราไม่ใช่ถือว่ามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะมันเป็นเป็นแค่สิทธิครอบครองใช้ประโยชน์เหนือพื้นดินจริงๆแล้วกรรมสิทธิ์หรือเจ้าของจริงๆในที่ดินที่เราอยู่กันเนี่ยคือรัฐนะคะ
ค่ะ คือรัฐ
ใช่เรามาทะเลาะกันทั้งทั้งที่เราไม่ใช่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์กันอะกับเรื่องแค่เนี้ย
ใช่ค่ะ
ที่ต้องมาตัดลูกตัดแม่กันอะนี่มองว่าไม่คุ้มเลยอีกอย่างถ้าเราแบบยอมกันได้คุยกันได้มันก็ดีค่ะ เขาด่าก็ก็ปล่อยเขาไปบ้างเพราะยังไงอายุเขาก็เยอะ
ค่ะ
เราก็อย่าไปถือโทษโกรธเขาขนาดนั้นเลย
ก็คือ คือทางฝ่ายหนูก็คือหนูอะยอมยอมได้ค่ะแต่ว่าคือย่าไม่หยุดแค่นั้นเองคืออยากให้ย่าเขาหยุดเขาปลงบ้าง
อือฮึ เลย ถ้าถ้าเขาด่าด่าแล้วไม่มีใครโต้ตอบ เขาก็อาจจะหยุดหรือเปล่าเราเราก็ปล่อยไปบ้างบางทีอันนี้เห็นเห็นใจแบบบางทีก็ด่าเราเกิดอารมณ์อะเนาะอันนี้เข้าใจแต่พอทำให้เป็นเรื่องเป็นราวไปร้องทุกข์กันอะไรเงี้ยจนถึงขั้นดำเนินคดีเงี้ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะแบบย่าเขายายเขาต้องไปแบบโรงพักไปอะไรเงี้ยก็น่าเห็นใจถูกไหมล่ะจริงๆเรื่องของเรื่องที่เราทะเลาะกันในที่ดินเนี่ยมันมันไม่ไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ของใครเลยนะ
ด้วยซ้ำไป ที่ดินนี้ไม่เป็นของใครด้วยซ้ำมันคือของรัฐ
คือ แย่งกันให้ตายก็เป็นของรัฐนะคะ
ค่ะ